สวัสดีครับลาราชาแบคโฮครับวันนี้ผมพามาดูมิตซูบิชิครับ เอ็ม เอ็ม สามสิบ ซี อาร์ สอง ครับคันนี้เป็นรถขุดเก่าญี่ปุ่นนำเข้านะครับไม่ใช่ใช้งานในไทยเลยนะครับเนี่ย คันนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับเป็นปั๊ม นะครับปั๊มนิ้วนะครับ control น้ำมันนะครับนี่ บุ้งกี่สวยมากครับ มีหัวคีบนะครับมาจากญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะครับบุ้งกี่ใหม่มากครับแทบไม่มีรอยใช้เลย คันนี้ใช้มาน้อยนะครับนะครับฟันนะครับยังใหม่อยู่เลย นะครับ บูมอาร์ไม่มีร้าวครับนะครับนี่สัญลักษณ์จากญี่ปุ่น นะครับ สวยนะครับแท็กยางนะครับสภาพดีสองเส้นเลยนะครับ แท็กยางยังสภาพดีสองเส้นเลยนะครับ เฟรมนะครับนี่สวยเดิมๆนะครับ พ่นกันสนิมโจตันให้แล้วนะครับเบาะหุ้มให้ใหม่นะครับ เก็บงานเรียบร้อยนะครับ จากญี่ปุ่นแท้นะครับไม่เคยใช้งานในไทยนะครับ เครื่องได้เป็นมิตซูนะครับสามสูบนะครับเครื่องแห้งๆเลยครับเนี่ย แห้งๆเลย นะครับแห้งๆนะครับหม้อน้ำแห้งๆนะครับ oil cooler แห้งๆนะครับปั๊มนิ้ว แห้งๆเลยนะครับ ดูใบมีดนะครับ ใบมีดสวยมากครับเนี่ยแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับ พ่นกันสนิมโจตันนะครับเกรด เดียวกับพ่นท้องเรือเลยนะครับ นะครับ ตูดสวยมาก นะครับหม้อน้ำ หม้อน้ำสภาพดีนะครับ เป็นรุ่นตูดกลมท้ายสั้นนะครับสวิงไม่พ้นแท็กนะครับ เข้าที่แคบดีนะครับ ขนาดสามตันนะครับไม่เคยใช้งานในไทยนะครับ เก็บสีให้สวยเลยคันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สภาพเดิมเขาสวยมากนะครับนะครับมีรูปสภาพเดิมอยู่นะครับใครสนใจก็ขอรูปสภาพเดิมเขาได้เลยนะครับอันนี้เราเก็บงานให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับพอเก็บงานเรียบร้อยก็สวยแบบนี้เลยนะครับ แต่ยางสภาพดีครับถ้าไปซื้อใหม่ก็มีเส้นละหมื่นห้าหมื่นหกครับเนี่ยตัวเนี้ย นะครับ โอเคเดี๋ยวผมขับรีวิวให้ดูนะครับสองแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทติดง่ายครับมี safety ครับ ต้องเอา safety ลงก่อนนะครับ นี่อยู่ที่รอบเดินเบานะครับ นะครับ ใบมีดยกตัวแรงนะครับ สามตันครับ ครับยกได้สูงครับกดเสาเข็มสบายครับเนี่ย ระยะนะครับ นะครับแต่ใช้ได้นะครับ ขุดได้ประมาณสี่เมตรนะครับได้อยู่คันนี้นะครับ บุ้งกี่ใหญ่มากครับนะครับดูหน้าบุ้งกี่ครับเนี่ย บุ้งกี่ใหญ่มากครับน่าจะหน้ากว้างประมาณหกสิบเซนเลยครับ นะครับส่วนเรื่องกำลังนี้หายห่วงครับนี้แค่รอบเดินเบานะครับ รอบเดินเบาเท่านั้นนะครับ วางลมนิ่มๆเลย นะครับตูดกลมท้ายสั้นนะครับเนี่ยสวิงจะไม่พ้นแท็กครับ นะครับสวิงจะไม่พ้นแท็กนะครับ ที่สำคัญสวิงคอได้ครับสวิงคอได้ซ้ายขวาได้นะครับเต่ากระต่ายมีนะครับ สวิงคอซ้ายขวาได้ฟังก์ชันเยอะครับ นะครับเผื่อเอาไปใช้ในที่แคบครับเนี่ย นะครับ ฟังก์ชันค่อนข้างเยอะครับ นะครับ ใช้ในที่แคบสบายเลยนะครับคันนี้ ครับสวิงคอได้นะครับ ลองดูความไวกันหน่อยครับ โอเคนะครับ เก่าญี่ปุ่นแท้ครับไม่เคยใช้งานในไทยครับ control เป็นน้ำมันแล้วครับ control สั้นแล้วนะครับจะขับง่ายครับเนี่ยไปตามมือเลย ไม่ต้องออกแรงครับ ขับทั้งวันก็ได้ครับเนี่ย นะครับ ถือว่าเป็นรถที่มีความไวพอสมควรนะครับอาจจะไม่ได้ไวมากนะครับแต่ก็ลดการสึกหรอของเครื่องจักรครับเนี่ย ขับง่ายๆเลย นะครับส่วนเรื่องกำลังเขาหายห่วงครับ นะครับ รุ่นนี้รุ่นทนครับรุ่นขายดีครับเนี่ย ใช้ยาวๆราคาแค่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเอง นะครับ ไปตามมือเลยอ่ะครับขับง่ายครับคันนี้ ครับใช้เพลินๆครับ ใช้เพลินๆเลย นะครับ ที่สำคัญมีเต่ากระต่ายครับ นะครับ นะครับ นี่ เต่ากระต่ายเดินไว นะครับ นี่ครับ เดินช้านะครับ ถ้าเดินไวก็กดที่เท้านะครับนะครับ ฟังก์ชันเยอะครับอุปกรณ์เยอะครับ นะครับแถกยางเดินนิ่มมากครับไม่มีเสียงเลยนะครับ ส่วนเรื่องความแรงไม่ต้องกลัวนะครับนะครับ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ใบมีดยกตัวแรง นะครับ นะครับ เหลือๆครับคันนี้นะครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเหลือเหลือคันสุดท้ายแล้วนะครับ จากญี่ปุ่นแท้ไม่เคยใช้งานในไทยนะครับเก็บงานเรียบร้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวให้ดูเครื่องนิดนึงครับ นะครับ เฟรมสวยครับ คนโจตันเรียบร้อยนะครับ เครื่องสวยครับปั๊มแห้งๆเลยนะครับเครื่องแห้งพัดลมแรง นะครับไม่มีคราบน้ำมันเลย นะครับ ตูดกลมท้ายสั้นนะครับสวิงไม่พ้นแท็กนะครับ ไม่มีฉีกขาดนะครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ นะครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทจากญี่ปุ่นแท้เลยนะครับเหลือคันเดียวแล้วเต่ากระต่ายมีสวิงคอได้นะครับเดินเร็วมีนี่ครับใบมีดสวยฝากด้วยครับร้านราชาเป็นโหครับขอบคุณครับ วันนี้